คุณติ๊กนะครับผมเรียกชื่อเล่นๆคุณติ๊กนะฮะแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับมีได้ข่าวว่าแต่งงานแล้วด้วยใช่ไหมบอกสามีบอกชื่อสามีด้วยนะฮะ
แต่งงานมาประมาณสิบกว่าปีแล้วอาจารย์
<laughs> โอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจริงชื่อกัลยาณีวรยิ่งยงนะคะ รับใช้ในด้านการนมัสการในคริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพนะคะ ก็อาจารย์ให้เริ่ม
แต่งงานแล้วใช่ไหม
แต่งงาน
สามีอยู่ห้องประชุม
อ๋ออยู่ค่ะ
สามีโชว์ตัวหน่อยครับสามีครับ <laughs> นี่สามีอยู่นี่แล้วก็ไม่รู้สามีเป็นใครนะโอเคนะครับอ่ะเริ่มต้นหน่อยเห็นเห็นข่าวว่ามีความแข็งแกร่งมากขึ้นในเรื่องของการความไว้วางใจพระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้นครับชีวิตของคุณติ๊กครับ
วันนี้เป็นเป็นเป็นคำพยานเป็นเรื่องควันหลงของจากการที่เราไปค่าย Be Strong นะคะพี่น้อง Be Strong เป็นโลโก้ที่เราติดอยู่ตรงนี้ก็ยังยังยังอยู่นะคะยังเป็นยังเป็นความประทับใจในค่ายที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้มีมีเรื่องที่จะแบ่งปันอยู่สองเรื่องด้วยกันคือจริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ว่ามองย้อนกลับไปมันก็ตื่นเต้นตลอดเวลาสำหรับชีวิตนะคะคือตอนที่เราไปค่ายเนี่ย เล่าเท้าความก่อนว่าพอดีดิฉันกับสามีนะคะร่วมกันเปิดร้านธุรกิจร้านหนึ่งก็คือร้านซักอบรีดนะคะที่ที่เคยมาเล่าคำพยานให้ฟังอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ คือร้านเนี่ย ก็เป็นพระพรอย่างมากนะคะกิจการก็เจริญเติบโตขึ้น เราก็ตัดสินใจที่จะไปค่ายให้ครบทั้งสี่วันใช่ไหมคะอาจารย์วันที่สองถึงวันที่ห้า
ใช่ครับ
ค่ะก็คือจริงๆเรามีเรามีบทบาทในการรับใช้ทางด้านการนมัสการแล้วก็มีการซ้อมมาเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อที่จะไปให้เป็นพระพรพี่น้องในการนมัสการที่ค่ายนะคะ
อืมเชิญเลยครับ ต่อไป
จะยืนตรงไหน
<laughs> ไม่อยากจะออกกล้องฮะ <laughs> เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ยังตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นกว่าตอนขึ้นมาลอง backup นะคะ
<laughs> ไม่กลัวกลัว
ก็เดี๋ยวถืออันนี้มาเพื่อไม่หลงประเด็นนะคะมีมีประเด็นที่เป็นคำพยานอยู่สองเรื่องนะคะ
ครับ
คำพยานเรื่องแรกก็คือตอนที่เดินทางไปค่ายวันแรกพี่น้อง วันแรกเดินทางไปจัดแจงงานทุกอย่างในร้านเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเดินทางไปประมาณช่วงสิบโมงของของวันนั้นเนื่องจากว่าต้องมีการไป sound check ไปอะไรต่างๆที่ค่าย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อมีน้องคนหนึ่งโทรมาอาจารย์
ครับ
ค่ะเป็นน้องในทีมนมัสการคนหนึ่งนะคะบอกว่าพี่รถผม เสียผมต้องขนของลงจากรถแล้วก็ขอจอดรถไว้ แล้วติดรถพี่ไปได้เปล่า ไอเราก็คือเราก็ออกช้าอยู่แล้วเพราะว่าเราเคลียร์งานที่ร้านกว่าจะเสร็จน้องก็อ่ะโอเคช่วยน้องก่อนเราก็เลยต้องจอดแวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะก่อนที่จะไปค่าย Be Strong นี่พี่น้อง แล้วก็จอดเสร็จ ลูกก็เข้าห้องน้ำพาลูกไปเข้าห้องน้ำเลยเรียบร้อย
ครับ
ค่ะเสร็จแล้ว เราก็มานั่งทานข้าวนะคะทานข้าวที่ร้านอาหารใกล้ๆปั๊มร้านหนึ่ง เหตุการณ์ก็ผ่านไปด้วยโดยดีพี่น้อง ขับรถออกจากปั๊มไปนึกได้ว่ามีธุระต้องโทรกลับไปที่ร้าน หาโทรศัพท์มือถือ ปรากฏว่า โทรศัพท์อยู่ไหนอะเริ่มต้นคือหากระเป๋าก่อนเพราะว่ากระเป๋าสะพายใบใหญ่ๆของเราไม่อยู่ในรถพี่น้อง
เหรอฮะ กระเป๋าหายเลยฮะ
เหตุการณ์จริงๆมีรูปประกอบนะคะ
อ๋อมีรูปประกอบด้วยฮะรูปรูปรูปมีไหมฮะ
ใช่ มีมีรูปประกอบว่ากระเป๋ามันใบใหญ่ขนาด
อ๋อนี่กระเป๋าหลุยไหมฮะอ๋อไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ กระเป๋า
<laughs> กระเป๋าใบนี้นะฮะโอเค
กระเป๋าใบนี้ทั้งใบพี่น้องเดินเดินทางเข้าไปที่ห้องน้ำที่ปั๊มปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งมันเป็นห้องน้ำสาธารณะ
ครับ ครับ
นะคะ ก็ไปเข้าห้อยกระเป๋าใบนี้ไว้พี่น้องประมาณ นับเวลาตั้งแต่ทานข้าวเสร็จจนขับรถออกจากปั๊มไปถึงมหาชัยเรียบร้อย
ครับจากที่ไหนนะฮะ
จากที่พระรามสอง
พระรามสองไปถึงมหาชัยโอ้ไกลเหมือนกันนะฮะ
ค่ะคือปั๊มน้ำมันตรงพระรามสองเราจอดรอน้องคนนั้นอยู่พอเจอกันเสร็จอ่ะเราเดินทางไป
ครับ โอเค ครับ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆห้อยไว้อย่างเงี้ย
ฮะ
ห้อยโชว์ไว้เลยพี่น้อง ที่สำคัญอยากจะบอกว่าในกระเป๋าใบเนี้ยตอนที่เดินทางก่อนจะออกจากร้านอาจารย์
ครับ
นำเงินประมาณ สามหมื่น บาท
อยู่ในกระเป๋าใบนี้นะฮะ
อยู่ในกระเป๋าใบเนี้ย
สาม
ติดไปในกระเป๋าเพื่อที่จะเอาไปเข้าแบงก์กสิกรปรากฏว่าร้อยวันพันปีแบงก์นั้นก็ไม่ค่อยปิดในเวลาที่กลางวันนะนะ วันนั้นจะเอาตังค์ไปฝากเงินสดเข้าในแบงก์ ขออภัยแบงก์ปิด
ไม่รับไม่รับโอนนะ
เราก็เลยต้องพกตังค์ไปที่ค่ายด้วยพี่น้องเงิน สามหมื่น บาทเป็นเป็นเงินอะไรถ้าพี่น้องทำธุรกิจพี่น้องจะรู้ว่า ธุรกิจมันมีเงินค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ค่าหลายอย่างมากที่รวมอยู่ในนี้ แล้วเป็นเงินที่เราพกไปใช้ในค่ายเล็กน้อยด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปมีแท็บเล็ตมีคอมพิวเตอร์อะไรอยู่ในนี้ กระเป๋าใบนี้ดูเหมือนเล็กแต่ใส่ได้เยอะพี่น้อง รวมมูลค่าประมาณครึ่งแสน
อยู่ในนี้นะฮะครึ่งแสนนะฮะ
ใจเราอยู่ในนี้ค่ะครึ่งแสนใจเราก็ทุบๆต่อมๆอ่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไป เราก็เลยคุยกับสามีว่าเอาไงดีในรถก็อึ้งกันหมดเลยบอกว่า อ่ะ มีสองแบบก็คือแบบแรกก็คือ ถ้าได้คืน ก็ถือว่าเป็นพระคุณพระเจ้า แต่ถ้าไม่ได้คืนน่ะทำไงไปต่อป่ะจะไปค่ายต่อป่ะก็เลยถามสามี ก็ไปต่อแต่ว่า กลับมาต้องมาคิดว่าภาระเราจะทำยังไงกับมันค่าใช้จ่ายทุกอย่างในร้านที่เราแบก
อันนี้คือยังไม่ได้กลับมาเจอใช่ไหม
ยังค่ะก็
คิดก่อนแล้ว
คิดก่อนคิดล่วงหน้านะคะ
คิดก่อนแล้วนะ
ก็บอกพระเจ้าก็ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าก็วกรถกลับมาในในรถก็อธิษฐานกันนะคะ แวบแรกที่จะผลักประตูในห้องน้ำเข้าไปก็อธิษฐานเสร็จแล้ว
อธิษฐานก่อนผลักประตูเหรอฮะ
ก่อนผลักประตูพี่น้อง อ่า เสร็จแล้ว พอผลักประตูเข้าไปสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องกระเป๋ามันอยู่อย่างนั้นก็ห้อยของมันอยู่อย่างนั้น
ฮาเลลูยาว้าว
คือมันเป็นเหตุการณ์ในในชีวิตที่เกิดขึ้นที่รู้สึกว่าตื่นเต้นอย่างมากในการลุ้นครั้งนี้ เราขอบคุณพระเจ้าตรงที่ว่าแม้ความผิดพลาดของเราสิ่งนี้เป็นความผิดพลาดนะพี่น้อง เป็นความอ่อนแอของเราแต่พระเจ้ายังมีพระคุณกับเราเรารู้สึกว่าโอ้โห มันเกินความเข้าใจอ่ะมันมันไม่ใช่ว่าคือเรายินดีที่จะเสียมันไปนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า ยังไงมันมันมันก็เป็นสิ่งที่ที่ที่มันมนุษย์ทุกคนประสบหรือหรือเคยเจอแล้วเราก็มาแก้ปัญหาทีหลังได้แต่ว่าพระเจ้าประทานพระคุณมากกว่านั้นพี่น้องให้เราได้มีกำลังใจในการไปค่ายต่อไปนะคะทีนี้ในระหว่างค่ายพี่น้องเกิดเหตุการณ์ครั้งที่สองที่อยากแบ่งปันก็คือว่า Be Strong จริงๆค่ายเนี้ย คืนแรกเป็นคืนที่พอดีสามีเขาเป็นคนที่นำนมัสการในคืนแรกคือคุณคุณคุณไก่มณฑปนะคะเออคุณเคนคุณเคน
คุณชนชื่อเคนนะฮะ
ค่ะ
คุณเคน
คุณเคนนะคะ เขานำนมัสการในคืนแรก
ฮะ
พระเจ้าก็หนุนใจให้เขามีกำลังใจในการนมัสการในคืนนั้นคือถ้ากระเป๋าตังค์หายอาจจะอาจจะแวบหนึ่ง
พอได้กระเป๋ามาปุ๊บรู้สึกใจฮึกเหิมอ๋อนั่นสิ
นะคะ
วันนั้นปกติเขาไม่กระโดดนะวันนั้นก็โดดได้น่าดูเลยนะฮะ
เพราะว่าคืนแรกเป็นเป็นเป็นธีมของการนำในการที่ว่าจะต้องแหวกทะเลแดง
อ๋อใจฮึกเหิม ครับ
นำชนชาติอิสราเอลข้ามข้ามทะเลแดงนะคะเขาก็โอเคฮึกเหิมเต็มที่
เออ ครับ
ในคืนนั้นก็พบพระเจ้าทีนี้ในคืนที่สองเจออีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง
ครับ
เป็นอาจารย์เบียร์นำอาจารย์เบียร์นำในธีมอะไรนะ อ่า Heaven on Earth อะไรนะอาจารย์ประมาณว่าสวรรค์บนดินอ่า
ประมาณนี้ฮะ สวรรค์บนดิน ฮะ Heaven of บนดิน
on Earth นะ นมัสการเสร็จพี่น้องสัมผัสพระเจ้าได้อย่างมากเลยในคืนนั้นเป็นคืนที่ดีที่สุดของค่าย
ครับ
ขอชมอาจารย์เบียร์มากที่นำเราพบพระเจ้าครั้งในคืนวันนั้นมากเลยนะคะขอบคุณอาจารย์เบียร์มาก
ต้องอวยพรนะฮะอาจารย์เบียร์นะฮะ
คือ คือในคืนนั้นเป็นคืนที่รู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้ามาประทับอยู่จริงๆแล้วก็สัมผัสในส่วนลึกๆของตัวเองนะว่าไม่เคยนมัสการดีอย่างนี้มาก่อน
ครับ
นะคะแล้วก็สุดท้ายลงมาจากการนมัสการเจออะไรเกิดขึ้นพี่น้อง ลูกน้องที่ร้านซักรีดโทรมาบอกว่า เจ้ เอ่อไอเด็กเด็กต่างด้าวอ่ะที่อยู่ เรามีลูกน้องสามคนอีกคนหนึ่งอะพูดอยู่กับเรามานานเขาโทรมาบอกเราว่าสองคนน่ะ หนีไปแล้วนะ ใจเราก็แวบอ้าวทิ้งร้านมาสี่วันเกือบห้าวัน ลูกน้องหายไปสองเหลือหนึ่ง ในใจก็วูบขึ้นมาเออแต่ก็แต่ว่าจริงๆแล้วก็รู้สึกในใจแวบเฉยๆนะพี่น้องแต่ว่าเหมือนว่าสันติสุขพระเจ้ามันก็ก็ยังอยู่ในใจเราอะเดี๋ยวรู้สึกว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้พระเจ้าจะทำอะไร สอนอะไรนะก็ มาปรึกษากับสามีอีกทีหนึ่งว่า ที่รักเอาไง เราสองคนจะแยกกันแล้วก็คนหนึ่งกลับไปดูร้านไหมหรือหรือว่าคุณรับใช้พระเจ้าไปนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็มีหน้าที่ต้องทำเยอะมากเลยพี่น้อง ก็สุดท้ายก็สามีก็หนุนใจในพระคัมภีร์เรื่องมัทธิวบทที่สามข้อที่สามสิบสามบอกว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงที่ขาดอยู่นั้นให้เรานะคะพี่น้องคือพระธรรมข้อนี้ก็เข้ามาในใจเราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นพระธรรมที่เราท่องมาตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เป็นผู้เชื่อใหม่ จนเราเข้มแข็งจนบัดนี้เราก็ยังต้องใช้ข้อนี้อยู่ตลอดเวลา ก็สุดท้ายก็ตัดสินใจบอกว่าอะอะไรจะเกิดก็คงต้องเกิดแล้วก็ แก้ปัญหาไปก่อนเฉพาะหน้าแล้วก็อยู่ต่อตัดสินใจอยู่ค่ายต่ออีกสี่วันจนครบ นะคะสุดท้ายก็สี่วันเนี่ยก็โทรไปแก้ปัญหาอะไรต่างๆก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่า ทีนี้ลูกน้องที่ร้านเนี่ยปกติเราได้มาจากเอเย่นพี่น้องคือได้มาจากเป็นต่างด้าวทั้งหมดนะคะเพราะว่ามีลูกน้องครบทุกชาติหมดละไทยลาวเขมรเวียดนามกะเหรี่ยง
เพื่อนเพื่อนบ้าน
กัมพูชาใช่เคยมีลูกน้องทุกชาติเลยแล้วส่วนใหญ่ได้มาจากเอเย่นเนี่ยจะต้องเสียเงินเสียเงินในการได้มาเราไม่ได้ได้มาฟรีๆก็อ่ะโอเคคนนี้หายไปก็ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มแล้วก็ได้กลับมา แล้วก็พอมาฝึกได้หนึ่งเดือนมีประสบการณ์ก็ออกไปอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอะไรในธุรกิจที่ยุ่งยากอยู่เสร็จแล้วอ่ะก็เลยบอกพระเจ้าไม่เป็นไรก็ต้องเตรียมเงินก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะได้ลูกน้องมา ระหว่างนั้นก็นมัสการและเดินทางกลับบ้านอาจารย์
ครับเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
ในค่ายก็ได้รับกำลังอย่างเต็มที่ในสมกับชื่อค่ายนะคะ ระหว่างที่เดินทางกลับบ้านลูกน้องที่ร้านก็โทรมาบอกว่า เจ้ มีใครไม่รู้อยู่หน้าร้าน <laughs> เดินเดินทางเข้ามาที่ร้านแล้วบอกว่า มาขอสมัครงาน เราก็ตกใจเฮ้ยตั้งแต่เปิดร้านมาหลายปีเนี่ยเราได้มาจากเอเย่นตลอดเราไม่เคยมีใครเดินมาหน้าร้านแล้วมาสมัคร พี่น้องแล้วก็ เราก็เลยระหว่างนั้นก็โทรศัพท์คือตอนนั้นเดินทางกลับอยู่นะคะอยู่ในรถเราเลยบอกเขาว่าอ่ะรับไว้รับไว้ขอเบอร์เขาไว้ด้วยนะ ให้เขามาพรุ่งนี้เลยทำงานเลยเขาก็เอารับเลยเหรอเจ๊ไม่สัมภาษณ์ก่อนเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่เป็นไรรับไปเลยแล้วก็พอวันพรุ่งนี้เขามาเราก็มาเจอเขาปรากฏขอบคุณพระเจ้ามากพี่น้องคนที่เราได้มาเนี่ยเราไม่ต้องผ่านเอเย่นไม่ต้องจ่ายตังค์ ปรากฏว่าเขามีประสบการณ์การทำซักซักอบรีดมาสิบปี
ว้าว
ใช่แล้วก็สามารถทำงานทุกอย่างในร้านได้หมดแทนคนสองคนที่ออกไปคือได้มาหนึ่งคนเท่ากับทำสองแทนสองคน แล้วก็คือพระเจ้าไม่ได้ให้แค่ให้เฉยๆแต่ให้สิ่งที่ดีที่สุดพี่น้อง ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหขอบคุณพระเจ้าซาบซึ้งใจมากเราก็ไม่ต้องจ่ายให้เอเย่นแล้วด้วย เราก็รู้สึกว่าค่ายปีนี้ก็เป็นอะไรที่พระเจ้าก็มาท้าทายความเชื่อแล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องมากขึ้นว่าไม่ว่าจะเจอสิ่งใดนะพี่น้องนะพระคำพระเจ้าก็คือถ้ามันมีอยู่ในชีวิตเรา มันก็จะเด่นชัดขึ้น เมื่อไหร่ที่เราเจออะไรต่างๆแล้วเรายึดพระคำพระเจ้าไว้ ก็เหมือนในพระธรรมฟิลิปปีหนุนใจพี่น้องนะคะ บทที่สี่ข้อที่หกถึงเจ็ดนะคะ เดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะคะจริงๆข้อนี้ท่องได้แต่ว่าลืมตอนนี้ลืมเพราะว่าตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นนะฮะครับ
บอกไว้ว่านะคะอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาทุก
มานะ
ของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์นะคะ ข้อนี้หวังว่าพี่น้องทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าสันติสุขที่เกินความเข้าใจมันจะมาเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าขอหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะไม่ว่าจะเจอสิ่งใดขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอเมนฮาเลลูยาพระเจ้าดังๆ